สวัสดีค่ะพี่ขวัญเคซี่ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม Free Fire ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็จะมาแบก rank น้องทีนั่นเอง
<chuckles> ไม่ใช่แล้ว
ใช่เหรอ ใช่ดิ เพราะว่าทีอะ rank Gold อยู่เลย แต่พี่อะ rank Platinum มาดูอะค่ะ
ไม่
<laughs> เดี๋ยววันนี้ก็จะไปเล่นแมตช์จัดอันดับนะคะทุกคน โอเค เริ่มกันเลย หุยด่านทะเลทราย พี่รู้แล้วว่าจะพาทีไปไหน
ไปไหน
บ้านเกิดพี่แมมมอส
ไหนอะ
ไปจ้า
อ้าว คนเยอะเหรอ
ตรงโครงกระดูกไงล่ะ
อ๋อ
<laughs> ไม่รู้ว่าคนจะเยอะหรือเปล่าแต่พี่ชอบลงตรงนี้
อุ้ย บ้านเยอะมากเลยอะ
รอดูนะครับ รอดูนะครับ
โอ้ โดดอะไรเนี่ย จบแล้วไม่อยู่ได้แล้ว
บ้านเยอะอะไรจะลงตรงนี้แหละข้างล่างเนี่ย <laughs>
อยู่ข้างบนดีกว่า ข้างบนนะ
ก็นี่ไงจะลงข้างบน เออ ลงข้างบนก่อนแล้วค่อยไปข้างล่าง หุยมีคนลง
อุ้ย
มีคนลงข้างล่าง
มันลงข้างล่าง
มันลงข้างล่าง มันลงข้างล่าง
ข้างบนไม่มีอะไรเลย
มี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 ของแหละ มีปืนแน่นอน
ไม่มี
มี โอ้โห ปืนวางกับเต็มเลยเนี่ย
มีนิดเดียวเอง
ฉันได้สกามาไอ้
อุ้ย
ยที่แย่งปืน ที่แย่งปืน ที่แย่งปืน
อันนี้ เอ่อ
อันนี้ที่อัพเกาะ เรายังไม่มีเกาะเลย เรายังไม่มีเกาะก็อัพไม่ได้ เราต้องรีบไปยิงมาแล้วที เพราะว่าอย่าให้มันมีปืน มันมีของดีเราจะสู้มันไม่ได้
ลงเลยไหมล่ะ
ไปดิ ไม่ต้องลงไปไปยืนอยู่ไปยืนอยู่แถวโครงกระดูกแล้วก็ยิงมันก็ได้อะเดี๋ยวหาที่ก่อน
นี่อะไรอ่ะเอ ยู จี
ดูซิมันอยู่ตรงไหนตอนนี้ แอบซุ่ม ซุ่มยิง
ไปไหนแล้วน่ะ เมื่อกี้หลังกล่องหรือ ไอ้ เอ้ย เอ้ย โอ้ หลังหินหลังหิน
ระวัง
โอ้ย โล โลแล้ว หลังหินโลแล้ว เฮ้ย
ไหน
เออ
ตายแน่เลยที <laughs> นั่นไง รีบอะเราอะ
เนี่ยเนี่ยหลังหิน หลังหินข้างหน้าเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอเค โอเคโอเค โอเค รู้แล้ว แต่จะออกไปเลยมันก็ยิงไง
ก้าวออกค่ะ มันปั๊มเลือดอยู่ โอ้โห จบแล้ว
รู้ได้ไง ฉันเดินไป ฉันตายนะเดี๋ยวคอยดูนะเห็นไหม
เออเออ
เห็นไหม เห็นไหม อุ้ย โอเค
เออเป็นไงล่ะตาย
ยิงโหด ยิงโหด กระโดดยิงอ้าว
อุ้ย เพื่อนมา เพื่อนมา
อ้าวเพื่อนมาอยู่ตรงนี้เลยนี่นะ
โอ๊ย
หลบก่อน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 แล้วก็ยิงยิงยิงเออ
โอ้โห ทำไมเพื่อนมันยืนนิ่งจังเลยอ่ะ
<laughs> บอกแล้วว่าพี่อย่ามาแบกน้องเอ๋
<laughs>
ยน้องอ่ะเล่นน้อยคอยนานนาน
เออตายคนเร็วเลย
<laughs> เล่นน้อยคอยนานนานคอยนานนานแน่ๆโอ้โหของมันก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะทุกคนว้าเล่นน้อยคอยนานนานเลย <laughs>
หืม
รอไปรอไปไม่เป็นไรหรอกหรือจะให้พี่แบบว่าอุ้ยอุ้ยโดนยิงตายเลยอย่างเงี้ย
จ้า
<laughs> จะเอาแรงหรือเอาอะไรอุ้ยเก็บปืนผิด
เอาเวล
เอาเวลใช่ไหมเอาเวลก็ต้องก็ต้องได้แบบว่าโหดๆหน่อยต้องอยู่แบบนานๆนะอยู่นานๆนิดนึงอุ้ยว้าย
มัน มันก็ไม่ต่างกันนี่ อุ๊ย
โห
โอ้โห
แล้วมันอยู่อย่างนี้ได้ไงเนี่ย
โอ้โห ไหนไหนใช้ปืนชาร์จอ่ะ
ตายสิครับ
เอา
มันสองตัวไง โอ้โห
เออ
ตกใจหมด โอ้ยด่านเกาะสวรรค์
<laughs> โดนแล้ว
เฮ้ย ลงไหนอะโอ้โห ไปตรงไหนอะไอปล่องไฟเนี่ยเหรอ
ลงไฟฟ้าใช่
โอเค จัดไป จัดไปครับพี่น้องครับ
อ้าวข้างในมันก็มีของหรือเปล่าวะข้างเอ๊ะ
เฮ้ย มีหรือเปล่า ลงดีๆนะจะลงไปตายนะ
มีของไม่รู้มีของเปล่าไม่ลงแล้วกัน
<laughs> ลงข้างนอกแหละ ลงบ้าน ลงบ้าน อื้ออุ้ยข้างนอก เข็นของเพียบเลย
ไม่เห็นคนนะ
ของเพียบ ของเพียบ ไม่เห็นคนจริงหรือเปล่า ไม่ใช่เดินไปเดินมาโดนยิง
ไม่เห็นน่ะ
โอเคได้ปืนแล้ว
อุ้ย
ได้ปืนแล้ว ได้ปืนแล้ว ได้หมวกแล้ว
ได้สไนมา
หุ
น่าจะแรง
ย พี่เล่นสายสไนเหรอ
มันเก็บได้อ่ะ <chuckles>
อ๋อ คือไม่ได้อยากเล่นถูกปะ
ใช่ <chuckles> มันยิงยากแต่นัดเดียวคือตายแล้วถ้าเข้าหัว
จริง ใช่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 พี่อยากได้กระเป๋าอะ backpack อะ
นี่ไงเอ็ม หกสิบ
I want a backpack อะ
ยังไม่มีเลย
I want backpack อุ้ยใครยิง
อุ้ย
ใครยิง
อู้โอ้
ลองปืนเหรอ
ใช่ไม่เอาหรอกเล่น เอ็ม หกสิบดีกว่า
โอ้เฮ้ย แล้วเสียงใครยิง อันนี้เสียงทีเหมือนเดิมเหรอ
เอ๊ะ เออ เอ็ม หกสิบนั่นแหละใช่ใช่
โอเคอุ้ย สบายจังไม่มีคน ลาลาลาทำไมหรอ
ไม่ชอบเลยอะ
ไม่ได้ยิงคนเหรอ
แล้วมันไม่ได้ยีพีอ่ะใช่
ว้าว ก็ไปซ่ายิงคนดิถ้างั้นอะ
หาเลย
เฮ้ย หาเลยว่ะ
มีรถด้วย นี่แหละ
ไปแบบแว้นๆเฟี้ยวๆเลยใช่ไหม
ใช่ไปหามันเลยข้างหน้าเราน่าจะมีอ่ะ
โอ้โห โหดเก
เมืองอะไรอ่ะโพชิงนกอ่ะน่าจะมี
ิน โพชิงนกน่าจะมีอยู่แล้วแหละ ไปไหนจะขับรถแล้วเหรอ
ไปยังล่ะหรือจะเดินไป
ไปดิครับ ไปดิครับขับรถเลยครับไม่เอาพี่ขับไม่เป็น
พี่ขับ <chuckles> เอาถ้างั้นโอ้ขับรถเคยขับไม่เป็น
พี่ขับรถไม่เป็น
โอ้ยตายแล้ว
<laughs> รถในเกมนี้มันบังคับยังไงไม่รู้ขับไม่เป็นอ่ะ ไม่ได้ตั้งปุ่มไว้
อ้าง ข้ออ้าง
จริงเฮ้ยเอาเลยเหรอเฮ้ย
มันไม่มีหรอกนาเชื่อดิ
เฮ้ย มีมีมีจอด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 ก่อน ขอเดิน เดี๋ยวโดนยิง
อุ้ย
อุ้ยนั่นไงได้ยินเสียงคน
นั่นไงมันยิงมาแล้วอยู่ทางซ้ายอยู่ทางซ้ายเห็นแล้ว
เข้าบ้านก่อน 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 ทิศเท่าไหร่ทิศเท่าไหร่ทิศเท่าไหร่
เอ่อสองร้อยสิบ
สองร้อยสิบ โอเค
ไม่รู้มันจะเดินขึ้นมาหรือเปล่านะ
เออาร์พี่มีแค่สามสิบนัดเองอะ
รู้สึกก็มันจะอยู่ข้างล่าง
อุ้ยมันอยู่ขวา ขวามือเรา มันอยู่ตรงบ้านเนี่ย บ้านตรงข้างหน้าเราเลย ระวังนะ
ไหนวะ
นี่มันเข้าบ้านไปแล้ว อยู่ข้างหน้า บ้านหน้าพี่เนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมา
อุ้ยนั่นไง นั่นไง
อุ้ยมันโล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 
มันเดิน เออ <laughs> last shot อีกทีว่ะ
อุ้ย เก็บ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 
last shot อีกทีว่ะเฮ้ย
เรียบร้อยไม่มีของให้หรอก
โอ้อะไรเนี่ย ผมอยากได้กระสุนนะมันตัวเดียวเองเหรอ แต่ว่าตรงนี้มีซากศพแฮะ
ใช่มัน
ตรงนี้มีมีซากศพอะ
ปืนฟัดมา อ๋อ
ตรงนี้มีซากศพอะ
ทำไม เจ้า เอ อาร์ ใช่ไหมงั้นมานี่
ใช่จะเอากระสุน เอ อาร์
อยู่ตรงนี้
ตรงนี้มี เอ อาร์ นะเผื่ออยากได้เพิ่ม
มี drop แล้วไม่เอาเหรอ
drop เท่าไหร่
ร้อยนัดกว่า
อุ้ยพี่เก็บไม่พอดิ
เนี่ย
พี่ใช้ปืนอะไรบ้างเนี่ย
จะไปใช้ปืนพลาสมาแทน
โอ้ที่มันกระเป๋าสามนี่หว่า
มันไม่ใช้กระสุน <laughs> จะใช้ปืนพลาสมา
เฮ้ยเห็นคนเห็นคน โอ้ยไม่ไหวพี่ต้องวิ่งหนีก่อนที่แป๊บนึงหลบก่อนนะพี่ไม่ไหวนะเราเราอยู่ในบ้านได้รอชาร์จรอชาร์จที่มายังที่มายัง
ไอ้ เอ้ย มันอยู่มันอยู่ชั้นสองมันอยู่ชั้นสองโดดลงมาแล้วมันโดดลงมาแล้ว
พี่รอมันเข้าบ้านพี่อะ
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันมันกลางไอวอลอยู่ตรงไอวอลมันจะตายแล้วมันโลมากเลยช่วยยิงหน่อย
โอเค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  ยิง ice wall ยิง ice wall ให้ยิง
ปืนผม
ice wall ให้ยิงยิงต่อยิงต่อ
ปืนผมร้อนอ่ะ
มันมันมันเข้าขวามันเข้าขวา
ชาร์จเลยไหม
มันไปขวามันไปขวา
ชาร์จเลยชาร์จเลย เดี๋ยวมันปั๊มยาเห็นแล้วเออ
ชาร์จเหรอ ไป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 ระวังอยู่บ้านนะหรืออยู่ตรง ice wall ไม่รู้
มันอยู่เข้าไปในบ้านแล้วไม่แน่ใจนะ
ในบ้านไม่มี
หายเร็วจัง
เฮ้ยนี่นี่ในบ้านนะพี่บ้านนะพี่บ้านนะพี่มันเหลือตัวคนเดียวมันเหลือตัวคนเดียวมันเหลือตัวคนเดียว
อุ้ยมีคนขับรถมา จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
มันอยู่ข้างกำแพงพี่ยิงพี่ยิงพี่ยิงโดนไปเยอะมากเกือบตายเกือบตายทีเฮ้ยนิดนึงพี่เออมันตายโอเค
ถ้าใครขับรถมาเมื่อกี้ปะหายไปเลย
ไม่รู้คนอื่นคนอื่นคนอื่นระวังนะ
โอ้ถ้ามันมีลูกซองนี่หว่าดีนะเราไม่เข้าใกล้มันโดนอัดเลย
ใช่เมื่อกี้อาจเกือบโดนชาร์จแล้วเมื่อกี้โอ้แต่มันไม่เหลือ ice wall ให้เราเลยอ่ะ <laughs> พี่ไม่มี ice wall เลยเนี่ยอ๋อพี่มี
หมดแล้วเหมือนกัน
เอ้ย พี่มีสองอัน ice wall ดูบ้านดีๆนะระวังอุ้ยเธอข้างหน้า
คุยคนคนเห็นแล้ว
ใช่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 โอ้มันยิงมันยิง
โลโลมากโลมากใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
มันมีสองตัวมีสองตัวที
อยู่หลังไอวอลสองตัวเลยเหรอ
ไม่คนละทางหรือเปล่าเนี่ยยิงคนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยอยู่นั่นไงอยู่ทางซ้ายอยู่ทางซ้าย
อยู่ตรงต้นไม้อ่ะ
เออหลังต้นไม้สองตัวเลย
ใช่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 
พี่ซ้ายมาซ้ายมาเดินออกไปแล้วนั่นน่ะนั่นน่ะ
เอาซ้ายมาโอเคยิงซ้ายก่อน
อันนั้นคนตีนะคนตี
เอ้ยซ้ายเจ็บมากซ้ายเจ็บมาก
ข้างหน้าข้างหน้าเรามีสองตัว
ซ้ายเจ็บอยู่ซ้ายเจ็บอยู่
เออ น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งอันนี้คนละตี้อันนี้คนละตี้
โอเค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 พี่ไปดูซ้ายนะพี่ไปดูซ้ายนะซ้ายไม่เห็นน่ะไปไหนแล้ววะ
อุ้ย ไม่รู้
ไอ้ตรงนั้นตายหมดยังเหลือคนนึงปะ
โอเคตายหมด
เฮ้ยยังมีอีกตีนึง
เหลืออีกตี้หนึ่งเหลืออีกตี้หนึ่ง
มีอีกตีนึงเพิ่งเดินเข้าบ้านว้าย
ใช่ใช่ เออ มันสไนเหรอ
ฉันโดนจากทางไหนไม่รู้อุ้ย
ไปดูในแผนที่อะมันขึ้นสีแดงอยู่
อุ้ย อุ้ยไปแล้ววิ่งวิ่งที่มี ice wall เนี่ย ice wall หมดเออต้องไปหลบต้องไปหลบหลังต้นไม้
ไม่มีไม่มี
มานึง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 
หลังหินนี่ก็ได้
ไม่ไหว ไม่ไหวโอเคค่ะหลบก่อนค่ะหลบกันค่ะ
อุ้ยมี first aid เก้าอัน <laughs> มีตี้มาอีกนะ
เฮ้ยขอได้ดิ มันมีหลายตี้มากเลยเมื่อกี้น่าจะสองสามตี้เลยอะ
มันมีตี้ใหม่มาอีกแล้วขวามือเราอะเนี่ยนะนั่นน่ะนั่นน่ะมาแล้วมาแล้ว
ต้องระวังต้องระวัง เฮ้ย
น็อกน็อกน็อกหนึ่งข้างหน้าเราอยู่นั่นไงอยู่ข้างหน้านั่นน่ะนั่นน่ะข้างหน้าอีกตัวหนึ่งนั่นน่ะ
โอเคโอเคโอเค ไปดิครับ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
มันจะไปชุบเพื่อนมัน พี่ยิงพี่ยิงพี่ยิงพี่ชาร์จ
เร็ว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 
ระวังช็อตกันนะ
พี่ยิงพี่ยิง
พี่ยิง ice wall อยู่พี่ยิง
ไอวอลแตก
ice wall อยู่ ice wall แตก ice wall แตก
น็อกหนึ่ง ตายหมด
โอเค โอ้ย
โอ้โห
ตอนนี้เหลืออีกห้าคนนะคะทุกคนที่เราจะต้องจัดการนั่นเองนะ
มีคนดูพี่กี่คนน่ะ
อุ้ย ไม่มีคนดูพี่เลย
มีคนดูผมเก้าคนน่ะ
เพราะพี่ไม่ได้ยิงใครตาย ใช่ใช่เฮ้ยข้างหน้ามีคน พี่เห็นไหม กลมๆน่ะ
หน้าไหนอะ
กลมๆเนี่ย เดินไปแล้วน่ะ เห็นไหมกระโดดอยู่น่ะ
โอเค
ไอวอไอวอไปไปเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวชาร์จได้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 คนเดียวอุ้ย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 เขายิงมาอุ้ยเขายิงมา
เฮ้ย
จะยิงเหรอ คิดว่าเธอจะยิงเราได้เหรอ เฮ้ย เรามีสองนะ เธอมีหนึ่งนะ
โอ้ยปืนพลาสมาเอ้ยไม่ใช่ปืนพลาสมา เอ็ม สิบหก กากมากเลย เอ็ม สี่ เนี่ย
อุ้ยอุ้ยเจ็บ เจ็บมาก เจ็บมาก เอาดาวแล้วนี่
ข้างบนมีคน ข้างบนมีคน
ว้าย เจอคนอีก ตีหนึ่งพี่ระวัง มัน snipe ระวัง ลบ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 เอาพี่โดนยิง โอ้โห มันโดนยิง มันยิงทะลุ
เอ้า
<laughs> พี่มันยิงทะลุ มันยิงทะลุไอวอหนีไป หนีไป หนีไป หนีไปมันยิงทะลุไอวอวิ่งไปเลยอ่ะ
หนียังไงล่ะ
วิ่งซิกแซกไปอ่ะ อย่าให้มันยิงโดน
เราต้องสู้
ไม่ก็ยิงมันไปเลย โอ้มันสองตัว พี่ระวัง เออ
ไปแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่งหนีไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เออโอ้โหโอ้โหใช่ตีสุดท้าย
โอ้โห อ้าว ตีสุดท้ายแล้วนี่ โอ้โห
เกือบแล้วทุกคนเราได้ที่สองโอ้โหเขาใช้ snipe ย่าที่หลบอยู่หลัง ice wall เดี๋ยวก็โดนอ่ะป้างโคตรโกงอ่ะ snipe อ่ะโกงมากทุกคน
<chuckles>
ก็ถือว่าได้อยู่นะ ทีฆ่าไปสามพี่ฆ่าไปสองได้อยู่ได้ที่สองค่ะทุกคน
<chuckles> ก็แบบมีคนดูผมตั้งหลายคนนะ <chuckles> ไม่มีคนดูพี่
แหม โอเคค่ะ ถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับพี่ขวัญและก็พี่ทีด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย